นะหลวงตามไว้นะ อายุขันพวกเราเนี่ยนะอายุไขพวกเราเนี่ย ล้วนเกิดกำหนดจากกรรมทั้งนั้น จำไว้ ไม่มีหรอก นะไม่มีเป็นอื่นถึงเวลาตายไม่ป่วยนอนเฉยๆก็ตาย ถ้าถึงวันมันที่สิ้นสุดแห่งกรรม อายุน้อยๆก็ตาย ไม่มีบังเอิญความตายก็ไม่มีบังเอิญ นะ จำไว้ นะ ล้วนถูกกำหนดไว้ด้วยกรรมทั้งนั้น จำไว้ จะแข็งแรงขนาดไหนก็ตาม นะถึงเวลามัน ไม่อยู่นะ มีคนมาถามว่าแล้วพวกตายก่อนเวลาตายก่อนกำหนด จากประสบอุบัติเหตุโดนยิงตายหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาถามว่าอันนี้ตายก่อนกำหนดไหมบังเอิญไหมไม่บังเอิญ นะ แม้แต่โดนรถ